หน้าที่ของกรรมประเภทที่สาม คืออุปปีฬกกรรม เราก็คงจะเรียนได้อีกสักข้อหนึ่งศึกษากันอีกสักข้อหนึ่งคืออุปปีฬกกรรม อุปปีฬกกรรมนี้ถ้าแปลตามศัพท์ก็แปลว่ากรรมที่ทำหน้าที่เบียดเบียนทำหน้าที่เบียดเบียน ท่านให้คำวิเคราะห์ว่ากัมมันตรังวากัมมะนิพพัตตตะ นิพพัตตะขันธสันตานัง วาอุป ปิเลตีติอุปปีลกัง แปลว่ากรรมใดย่อมเบียดเบียนกรรมอื่นๆและการสืบต่อแห่งขันธ์ห้า ที่เกิดขึ้น จากกรรมอื่นๆนั้น ฉะนั้นกรรมนั้นชื่อว่าอุปปีฬกกรรมได้แก่กรรมที่เบียดเบียนองค์ธรรมของกรรมชนิดนี้ก็คืออกุศลกรรม12และ มหากุศลกรรม8ก็คือเจตนาที่เกิดขึ้นในอกุศลจิต12ดวงกับเจตนาที่เกิดขึ้นในกุศลจิต8ดวง ที่เราได้เรียนมาในภาคจิตตปรมัตถ์อันนี้เป็นองค์ธรรมของอุปปีฬกกรรม หมายความว่า อุปปีฬกกรรมนี้เป็นกรรมที่เบียดเบียนชนกกรรมอื่นๆที่มีสภาพตรงกันข้ามกับตนกัมมันตระอุปปีฬกะ หมายถึงว่าเบียดเบียนกรรมที่ตรงกันข้ามอยู่ตลอดเวลา ถ้าอุปปีฬกกรรมนั้นเป็นกุศลก็มีหน้าที่ไปเบียดเบียนอกุศล ถ้าอุปปีฬกกรรมนั้นเป็นอกุศลก็มีหน้าที่ไปเบียดเบียนกุศล คำว่าเบียดเบียนในที่นี้หมายถึงเบียดเบียน กรรมเบียดเบียนกับสภาพที่ตรงกันข้ามกับตน และก็เบียดเบียนรูปนามที่เกิดจากชนกกรรมนั้นๆอีกประการหนึ่ง อุปปีฬกกรรมที่เบียดเบียนชนกกรรมอื่นๆที่มีสภาพตรงกันข้ามกับตนนั้น ท่านกล่าวว่ามีทางเบียดเบียนอยู่สองทาง ทางหนึ่งคือเบียดเบียนเพื่อไม่ให้มีโอกาสส่งผล อีกทางหนึ่งเบียดเบียนชนกกรรมที่มีโอกาสส่งผลอยู่แล้วนั้นให้มีกำลังลดน้อยลง มีอยู่สองทางคือทำให้เบียดเบียนโดย ให้กรรมที่เรากำลังรับผลอยู่แล้วนั้นน่ะ ไม่ได้รับผลเต็มที่ แทนที่จะได้ผลเต็มที่ก็ได้ผลน้อยลง อุปปีฬกกรรมที่เบียดเบียนกรรมอื่นๆเพื่อไม่ให้มีโอกาสส่งผลและมีโอกาสส่งผล สองประเภทนั้นคือหนึ่งกุศลที่เราทำในภพปัจจุบันนี้เบียดเบียนอกุศลชนกกรรมเพื่อไม่ให้มีโอกาสส่งผลประการหนึ่งอกุศลกรรมที่เราทำในภพนี้เบียดเบียนกุศลชนกกรรมเพื่อไม่ให้มีโอกาสส่งผลเนี่ยอย่างหนึ่ง เช่น เราเคยสร้างอกุศลกรรมมาในชาติก่อน ซึ่งอกุศลกรรมอันนี้มันจะต้องตามส่งผลในปัจจุบันแต่ด้วยเหตุที่เรา มาสร้างกุศลในชาตินี้เสียก่อน คือรีบสร้างแต่กุศลอยู่ตลอดเวลาอำนาจของกุศลเหล่านี้ มีกำลังแก่กล้าขึ้นมันก็ไปเบียดเบียนอกุศลที่เราเคยทำมาแล้วนั้น ไม่ให้มีโอกาสมาให้ผลเรา ในปัจจุบัน คือตามหลักของพระพุทธศาสนาเนี่ย เราทำกรรมไปลบกรรมไม่ได้ คือทำบุญไปล้างบาปไม่ได้ หรือเรียกว่าทำกรรมลบกรรมเนี่ยลบไม่ได้ แต่ว่าทำกรรมเพื่อชนะกรรมได้ ในลักษณะของอุปปีฬกกรรม เช่นอย่างเราเคยทำบาปทำอกุศลมาแล้วเนี่ยแล้วเราจะมาทำบุญทำความดีเพื่อไปล้างอกุศลเหล่านั้น ทำไม่ได้อกุศลกรรมที่ทำไว้แล้วอย่างไร ก็ยังคงเป็นอกุศลกรรม ที่จะต้องส่งผลเป็นอกุศลวิบากแก่เราตลอดเวลา เป็นอปราปริยเวทนียกรรมซึ่งจะตามส่งผลเราอยู่ตลอดเวลาตราบใดที่เรายังเวียนว่ายตายเกิดกันอยู่ยังไม่ถึงนิพพาน หรือขันธ์ห้านี้ยังไม่ถึงขันธนิพพาน ยังไม่ดับขันธ์ห้ากรรมอันนี้มันจะตามส่งผลตลอดเวลา แต่ที่มันยังไม่ให้ผลนั้นก็เพราะเหตุว่าเราสร้างกุศลกรรมมีกำลังมากกว่า อกุศลกรรมกำลังน้อยกว่า กำลังที่มากกว่าก็ไปเบียดเบียนกำลังที่น้อยกว่านั้นไม่ให้มีโอกาสส่งผล เราก็ได้รับแต่กุศลกรรมก่อน ได้รับแต่กุศลวิบาก อกุศลวิบากไม่มีโอกาสส่งผลแต่ถ้าเมื่อใดอำนาจกุศลของเราเนี่ยลดน้อยลง อ่อนแอลง อกุศลกรรมก็ตามทัน แล้วก็ทำหน้าที่เบียดเบียน ส่งผลทันที ส่วนกรรมนั้นเราจะลบล้างกันเนี่ยลบล้างไม่ได้ มันยังคงเป็นอกุศลกรรมอยู่ เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนอยู่ตลอดเวลาว่าอกุศลกรรมนั้นถ้าเราไม่จำเป็นจะต้องทำก็อย่าไปทำ พยายามหลีกเลี่ยง เราอย่าคิดว่าไม่เป็นไรเล็กๆน้อยๆเราทำกุศลมากกว่า เล็กน้อยนั้นมันก็มีผลไม่ใช่ไม่มีผลสู้ไม่ทำเสียเลยดีกว่า ท่านจึงตรัสว่ากรรมชั่วนั้นไม่ทำเสียเลยดีกว่า เพราะถ้าทำแล้วมันจะมีวิบาก สู้ไม่ทำเสียเลยดีกว่า เลี่ยงได้ก็เลี่ยงงดได้ก็งด เพราะทำแล้วย่อมมีวิบาก วิบากนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อใดก็ได้ด้วยอำนาจของอุปีฬกกรรม ซึ่งทำหน้าที่ดังกล่าวมาจึงทำให้อกุศลชนกกรรมไม่มีโอกาสส่งผล หรืออกุศลชนกกรรมที่เราทำในปัจจุบันนี้ ทั้งๆที่เราเนี่ยทำความดีมามากมายในชาติก่อน แต่มาในชาติปัจจุบันเรามาสร้างอกุศลกรรมเสีย อกุศลกรรมก็ไปเบียดเบียนกุศลกรรมนั้นไม่ให้มีโอกาสส่งผล แล้วอกุศลกรรมนั้นก็ให้ผลก่อน คือไปทำลายสิ่งที่ตรงกันข้ามที่เราควรจะได้เนี่ย ไม่มีโอกาสที่จะได้ นี่ประการหนึ่งนี่ที่ว่าอุปีฬกกรรมที่เบียดเบียนชนกกรรมอื่นๆที่ไม่มีโอกาสส่งผล ที่มีโอกาสส่งผลอยู่แล้วให้มีกำลังลดน้อยลง ท่านกล่าวว่ามีอยู่สองประเภท ประเภทหนึ่งกุศลที่เราทำในภพนี้เบียดเบียนอกุศลชนกกรรมที่มีโอกาสส่งผลอยู่แล้ว ให้มีกำลังลดน้อยลงอย่างหนึ่งสองอกุศลที่ทำในภพนี้เบียดเบียนกุศลชนกกรรมที่มีโอกาสส่งผลอยู่แล้วให้กำลังลดน้อยลงอันนี้หมายถึงกุศลอกุศลที่มีโอกาสให้ผลอยู่แล้ว แล้วก็ให้มีกำลังลดน้อยลงไป ในข้อแรกนั้นไม่มีโอกาสที่จะให้ผล ท่านยกตัวอย่างพระเจ้าอชาตศัตรูพระเจ้าอชาตศัตรูนี่ทำอนันตริยกรรมเพราะว่าปรงพระชนพระราชบิดาโดยช่วงชิงพระราชสมบัติ คือพระเจ้าพิมพิสาร ซึ่งเป็นกรรมหนัก กรรมหนักอันนี้เมื่อพระเจ้าชาติศัตรูสิ้นพระชนแล้วจะต้องไปเกิดในอเวจีมหานรก เหมือนกับพระเทวทัต แต่เพราะว่าโอกาส ของพระเจ้าอชาตศัตรูที่จะได้สร้างกุศลเนี่ย มีอยู่ครั้งหนึ่งซึ่งเป็นครั้งสำคัญ ก็คือตอนที่พระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานใหม่ๆครั้งนั้นพระสงฆ์ซึ่งมีพระมหากัสสป ท่านห่วงใยพระศาสนาก็คิดจะรวบรวม คำสอนขึ้นไว้เป็นหมวดหมู่ คือทำสังคายนาครั้งแรก ก็เห็นว่าควรจะไปทำที่กรุงราชคฤห์ซึ่งเป็น นครที่พระพุทธองค์ได้ประดิษฐานพุทธศาสนาขึ้นเป็นครั้งแรกเพราะว่ามีสถานที่ ควรแก่การจะกระทำสังคายนาเป็นต้นว่ามีเสนาสนะพร้อมบริบูรณ์ แล้วก็มีถ้ำสัตบรรณคูหาซึ่งเป็นที่สงบเยือกเย็น โดยเฉพาะก็มีพระเจ้าอชาตศัตรู ซึ่งจะอุปถัมภ์การดำเนินงานเหล่านี้ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีพระมหากัสสปก็ส่งพระเถระไปติดต่อพระเจ้าอชาตศัตรูทราบเช่นนั้นก็รับเป็นองค์เอกอัครศาสนูปถัมภกทันที โดยถวายการอุปถัมภ์พระอรหันต์ทั้งหมดที่มากระทำสังคายนา แล้วก็จัดการแต่งถ้ำอุปถัมภ์การสังคายนาครั้งแรกเนี่ยให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี อำนาจกุศลที่ได้ อุปถัมภ์การสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งนี้ ก็มาทำหน้าที่เป็นกุศลเบียดเบียนอกุศลกรรม ของพระเจ้าอชาตศัตรูที่ทำในภพนี้ ซึ่งจะส่งผลอยู่แล้วจะต้องไปเกิดในอเวจีนั้นให้มีกำลังน้อยลง ก็คือแทนที่จะไปลงอเวจีขุมใหญ่ ก็ไปลงนรกขุมเล็กคือมีกำลังในการให้ผลในทางอกุศลเนี่ยลดน้อยลง แทนที่จะเสวยทุกขเวทนามากก็เสวยทุกขเวทนาน้อยเสวยไม่เต็มที่หรือในปัจจุบันเนี่ยเช่นอย่างสมมติว่า เราเคยทำบาป เราเคยทำอกุศลมามาก บางคนเคยฆ่าคน เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แต่เมื่อมา พบ พระสงฆ์ เทศนาสั่งสอนแล้ว เกิดความสำนึกในบาปที่ตนเองทำ เห็นว่าบาปนั้นจะต้องส่งผลแน่นอน ไม่ประมาท รีบสร้างกุศลทันที อำนาจกุศลที่ตนเองสร้าง ภายหลังจากที่ตัวเองสำนึกในบาปที่ทำแล้ว มันก็ไปช่วยเบียดเบียนอกุศลที่ตนเองกำลังได้รับอยู่เนี่ยให้มีกำลังได้รับน้อยลง แทนที่จะรับผลของอกุศลกรรมมากก็ได้รับผลน้อย อำนาจของอกุศลกรรมก็จะอ่อนแอลงด้วยอำนาจของกุศลไปเบียดเบียน ทำหน้าที่เบียดเบียนอกุศลให้อ่อนแอลง ถึงแม้ผู้นั้นจะได้รับวิบากกรรมที่ไม่ดี แต่ก็เป็นวิบากกรรมที่มีกำลังน้อย อันนี้ก็ด้วยอำนาจของอุปปีลกกรรมของกุศลไปเบียดเบียนอกุศล ดังเช่นพระเจ้าชาติศัตรูเป็นตัวอย่างเป็นต้น ทีนี้อกุศลที่ทำในภพนี้เบียดเบียนกุศลชนกรรมที่มีโอกาสส่งผลอยู่แล้วให้มีกำลังลดน้อยลงเนี่ยอย่างไร ท่านยกตัวอย่างเช่นอย่างการทำกุศล ที่เจือไปด้วยอกุศล คนทำกุศลที่เจือไปด้วยอกุศลเนี่ยก็ทำให้กุศลเนี่ยลดน้อยลงเช่นอย่างการบริจาคทาน ธรรมดาผลแห่งทานนั้น จะเกิดขึ้นแก่บุคคลโดยสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อผู้บริจาคทานนั้น ได้ทำทานถูก ครบถ้วนบริบูรณ์เช่นมีเจตนาดีทั้งสามการ ก่อนบริจาคก็ตั้งใจดีไม่มีความโลภความโกรธความหลงขณะที่บริจาคก็ไม่มีความโลภความโกรธความหลง เมื่อบริจาคแล้วความโลภความโกรธความหลงก็ไม่มี ทายทานที่เราบริจาคนั้นก็บริสุทธิ์ปฏิคาหกผู้รับทานนั้นก็เป็นผู้บริสุทธิ์ ผลแห่งทานย่อมเกิดขึ้นโดยสมบูรณ์ แต่บางคนเวลาทำบุญแล้วจัดอาหารไว้เป็นอย่างดี แต่ถึงคราวที่จะทำบุญ เช่นก่อน จะถึงเวลาทำบุญก็เตรียมงานเตรียมการเรียบร้อยดี แต่พอจะเอาจริงเอาจังวันทำบุญเข้าเกิดฉุกละหุก คนนั้นทำไอ้นั่นไม่ถูกใจบ้างคนนี้ทำไอ้นี่ไม่ถูกใจบ้างก็เกิดความโกรธฉุนเฉียวระหว่างทำบุญทำทานนั้นก็จิตใจไม่บริสุทธิ์อำนาจของอกุศลอันนี้ก็ไปเบียดเบียนกุศลให้ลดน้อยลง คือแทนที่จะได้ผลทานเต็มที่มันก็ได้ไม่เต็มที่ แทนที่จะได้ 100% ก็เหลือเพียง 50% เพราะอะไรเพราะอกุศลนั้นไปเบียดเบียน ทำให้กุศลนั้นลดน้อยลงหรือบางทีทำไปแล้วดี แต่มาคิดเสียดายทีหลัง มานึกสงสัยว่าเอ๊ะไอ้ทานที่บริจาคไปนั้นมันจะได้ผลหรือเปล่านะ พระที่รับทานมันบริสุทธิ์หรือเปล่า กุศลที่เราทำนั้นก็เลยทำให้ ได้รับผลน้อยลง เพราะด้วยอำนาจของอกุศลนี้เข้าไปเบียดเบียนเสีย นี่เป็นเรื่องของอุปปีลกกรรม ที่เราเห็นกันได้ชัดเจนในชีวิตปัจจุบันและเราก็ทำกันอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นการสร้างกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าหากว่าเราสามารถที่จะป้องกันไม่ให้อกุศลเกิดขึ้นได้แล้วเนี่ยมันทำให้กุศลเราได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ได้ผลบริบูรณ์ ถ้าหากว่า เราปล่อยให้อกุศลเข้าแทรกแซงแล้วมันก็ไปเบียดเบียนกุศลนั้นให้ลดน้อยลง แทนที่จะได้ผลดีเต็มที่มันก็ได้เพียงนิดเดียว ซึ่งไม่คุ้มค่า หรือท่านยกตัวอย่างเช่นอย่าง บางคนเนี่ยเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว พอคลอดออกจากครรภ์มาก็เป็นคนพิการ ตาบอดหูหนวกจมูกโหว่ มาแต่กำเนิด อันนี้ก็ด้วยอำนาจของชนกกรรมที่ ผู้นั้นทำให้เกิดมาเป็นมนุษย์ โดยไม่สมบูรณ์ ทั้งนี้ก็ถูกอุปปีฬกกรรมเบียดเบียนให้กำลังลดน้อยลง ควรที่จะได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาพร้อมบริบูรณ์ก็ไม่พร้อมเพราะอำนาจของอกุศลมาเบียดเบียนเสีย ทำให้ได้ผลน้อยลงคือได้ไม่ครบบริบูรณ์ เกิดมาเป็นมนุษย์นะแต่ว่า ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ก็ด้วยอำนาจของอุปปีฬกกรรมมาเบียดเบียนทีนี้อุปปีฬกกรรมที่เบียดเบียนรูปนาม รูปนามที่เกิดจากชนกกรรมนั้นท่านกล่าวว่ามีอยู่สองประเภท ประเภทที่หนึ่งอกุศลอุปปีฬกกรรม เบียดเบียนรูปนามที่เกิดจากกุศลชนกกรรมอย่างหนึ่ง ประเภทที่สองกุศลอุปปีฬกกรรมเบียดเบียนรูปนามที่เกิดจากอกุศลชนกกรรมอย่างหนึ่งท่านยกตัวอย่าง ผู้ที่เกิดมา มีร่างกายสมบูรณ์เป็นคนแข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บแต่อยู่ต่อมาภายหลังกลายเป็นคน มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนร่างกายแข็งแรงดีๆเนี่ยเกิดเป็นอัมพาตขึ้นมาเฉยๆ ทั้งๆที่ร่างกายสมบูรณ์ทุกอย่างแต่เป็นอัมพาต ทำให้เดินไม่ได้หรือกลายเป็นคนมีสติฟั่นเฟือนคุ้มดีคุ้มร้าย มีโรคภัยเบียดเบียนเหล่านี้ท่านบอกด้วยอำนาจของอุปปีฬกกรรม ที่เป็นอกุศลมาเบียดเบียนรูปนามในปัจจุบันให้กลายเป็น รูปนามที่ไม่ดีหรือเคยมีทรัพย์สมบัติมียศมีบริวาร มาก่อนเมื่อมีอุปปีฬกกรรมมาเบียดเบียนก็ทำให้ สมบัติ ยศบริวารเหล่านั้นเสื่อมทรามลง เสื่อมลงเสื่อมลงอันนี้ก็ด้วยอำนาจอุปปีฬกกรรม ที่เป็นอกุศลมาเบียดเบียนส่วนกุศลอุปปีฬกกรรมไปเบียดเบียนรูปนามที่เกิดจากอกุศลชนกกรรมนั้นท่านยกตัวอย่างเช่นอย่าง บางคนเกิดมาใน ตระกูลที่ยากจนร่างกายมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนต่างๆด้วยอำนาจของอกุศลชนกกรรมส่งผลมา แต่ว่า ผู้นั้น พยายามสร้างความดีในปัจจุบันเช่นรักษาศีลบริจาคทานเจริญภาวนาอยู่เสมอ อำนาจกุศลเหล่านี้มีกำลังสูงขึ้นสูงขึ้นก็เป็นอุปปีฬกกรรมไปเบียดเบียน โรคภัยไข้เจ็บที่เคยมีมาก็หายไปหมด เคยอ่อนแอมาก็กลายเป็นคนแข็งแรงเคยยากจนมาก็กลายเป็นคนมั่งมีมีทรัพย์สมบัติมีบริวาร ด้วยอำนาจกุศลที่ตนเองสั่งสม ไปเบียดเบียนอกุศลนั้นให้ลดน้อยลงแล้วก็ได้รับกุศลเป็นผลตอบแทนอันนี้เป็นอุปปีฬกกรรมที่เป็นกุศลมาเบียดเบียนรูปนามที่เป็นอกุศล สรุปแล้วในอุปปีฬกกรรมนี้ เป็นกรรมที่จะเบียดเบียนกรรมตรงกันข้ามกันอยู่เสมอตลอดเวลา แต่ว่าผลดีที่จะพึงได้สำหรับมนุษย์ทุกคนที่เกิดมามีกรรมเป็นของของตนนั้นก็คือกุศลอุปปีฬกกรรมจะอย่างไรก็ตามการทำกุศลไว้อยู่เสมอนั้นเป็นผลดี เพราะกุศลนั้นก็จะช่วยเรา ถ้าเราสร้างอกุศลมาในอดีตกุศลที่ทำปัจจุบันมันก็ไปช่วยเบียดเบียน ถึงแม้เราจะมีเคราะห์กรรมอย่างไรก็ตามมันก็อาจจะพ้นเคราะห์กรรมได้โดยอาศัยกุศลที่เราทำในภพนี้ การสร้างกุศลจึงเป็นผลดี ไม่เป็นผลเสีย เราก็ควรจะ สร้างแต่กุศลอยู่ตลอดเวลาเพื่อจะได้ไปเป็นอุปปีฬกกรรมไปเบียดเบียนอกุศล คนมีกุศลกรรมอยู่เสมอเป็นสมบัตินั้นเหมือนกับมีเกราะป้องกันตัว ป้องกันภยันตราย หรือมีกำลังชนิดหนึ่งที่จะคอย เบียดเบียนกำลังฝ่ายตรงข้ามคือศัตรูของชีวิตอันได้แก่ความทุกข์กายทุกข์ใจให้มีกำลังลดน้อยลง โดยอาศัยกุศลกรรมนี้มาเป็นเกราะมาเป็นกำลังทุกคนที่สั่งสมกุศลกรรมจึงไม่มีทางเสีย การทำความดีไม่มีทางเสียมีแต่ได้ เราจึงควรทำกันอยู่เสมอเป็นประจำจะทำวันละเล็กวันละน้อยอย่างไรก็ทำไว้อยู่เสมอเสมอ อย่ามัวไปพึ่งอย่างอื่น ว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้จะช่วยได้ พระพุทธศาสนานั้นเป็นกรรมนิยมพระพุทธเจ้าท่านสอนถึงเรื่องกรรม จึงได้รับการยกย่องว่าเป็นกรรมวาทีบุคคลก็คือเป็นผู้มีปกติสอนถึงเรื่องกรรม ถ้าเราเชื่อในคำสอนของพระพุทธองค์แล้วเราก็ควรจะตั้งมั่นอยู่ในกุศลกรรม กุศลกรรมเท่านั้นที่ช่วยเราได้ ไม่ว่าเราจะ เผชิญกับความทุกข์ทางกายทางใจอย่างไรก็ตาม สิ่งหนึ่งที่จะช่วยเราได้นั้นคือกุศลกรรม อย่าไปหวังพึ่งน้ำมนต์อย่าไปหวังพึ่ง เทวดาฟ้าดิน แต่ให้พึ่งกุศลกรรม ถ้าเรายังไม่ทำกุศลกรรมยังไม่ทำความดี น้ำมนต์ก็ช่วยไม่ได้เทพยดาฟ้าดินก็ช่วยไม่ได้เพราะเราไม่มีกุศลกรรมมาเบียดเบียนอกุศลนั้นให้ลดน้อยลงจะช่วยได้อย่างไร อย่างที่ คณาจารย์บางท่านท่านแนะนำผู้ที่ประสบเคราะห์กรรมว่าจะต้องแก้ด้วยการสะเดาะเคราะห์ และการสะเดาะเคราะห์นั้นคือการปล่อยสัตว์ คือการถวายสังฆทานคือการสร้างสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้น ไม่ใช่เป็นเรื่องเหลวไหล มีส่วนแห่งความจริงอยู่ก็คือตรงที่ว่าท่านให้เราสร้างกุศลกรรม และกุศลกรรมนั่นแหละจะช่วยไปเบียดเบียนอกุศลที่เราได้รับอยู่แล้วนั้นให้มันลดน้อยลงแทนที่จะรับรุนแรงมากมันก็มีกำลังน้อยลง แต่การที่เราจะไปแก้ไขเมื่อตอนอกุศลตามสนองทันแล้วนั้นมันสายไป ควรจะแก้แม้แต่เมื่อเรากำลังได้รับกุศลกรรมอยู่กำลังเจริญด้วยลาภยศสรรเสริญอยู่นี้ ควรสร้างกุศลกรรมเอาไว้อย่าประมาท อย่าคิดว่าเราจะมีความสุขอย่างนี้ตลอดไป เพราะคนเราส่วนมากนั้นมักจะไปแก้ไขเมื่อตอนเองเป็นเมื่อตอนที่ตนเองกำลังประสบกับความเสื่อมความทุกข์ซึ่งบางทีแก้ไม่ทัน ไปสะเดาะเคราะห์เมื่อตอนนับเคราะห์แล้ว ควรจะป้องกันเคราะห์เมื่อตอนที่เรายังไม่มีเคราะห์ ก็คือตอนที่เรากำลังมีความสุขความสำราญอยู่เนี่ยอย่าประมาทมัวเมา อย่าเมาในลาภในยศในสรรเสริญในความสุขเราจะต้องทำกุศลอยู่ตลอดเวลาเพราะเรามองไม่เห็นว่าอกุศลนั้นมีอะไรบ้างที่จะมาเบียดเบียนแต่เราทำไว้กันไว้อย่างนี้ชีวิตก็จะราบรื่น และก็จะมีความสุขตลอดไป นี่เป็นเรื่องอุปปีฬกกรรม ที่ท่านได้แสดงไว้หน้าที่ของกรรมยังมีอีกหน้าที่หนึ่งคืออุปฆาตกกรรมซึ่งเราจะได้ศึกษาในวันอาทิตย์ต่อไป